สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับทางช่อง Cointhai เหรียญไทย ก็จะได้นำความรู้เกี่ยวกับ ของสะสม ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือธนบัตรต่างๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเหรียญ 20 บาท เนื้อเงิน พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 มาให้ชมกัน1เหรียญนะครับ เหรียญนี้แม้จะไม่ใช่เหรียญกระสาบเหรียญแรก ของรัชกาลที่ 9 แต่ก็เป็น เหรียญกระสาบเนื้อเงิน เหรียญแรก ของรัชกาลที่ 9 นะครับ ลักษณะของเหรียญ ด้านหน้า พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์เบื้องซ้ายนะครับ ชิดขอบเหรียญ จะมีข้อความเขียนว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัช สยามมินทราธิราช พระชนมายุครบ3 รอบนะครับ นี่ครับเหรียญนี้ สวยงามมากเลยนะครับผิวลุ้งธรรมชาตินะครับ งดงามมากครับ ที่เห็นเป็นคราบๆอันนี้คือลุ้งนะครับเป็นลุ้งทองนะครับสวยนะครับ หายากนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ก็จะเป็น เครื่องเบญจราชกุฏภัณฑ์นะครับ ด้านบนมีข้อความเขียนว่า รัฐบาลไทยนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะมี อักษรอาหรับิกแล้วก็อักษรไทยนะครับระบุราคา 20 บาท เป็นเหรียญ 20 นะครับ ด้านล่างเขียนคำว่าบาท ด้านหลังจะออกลุ้งๆเลยนะครับ ลุ้งทองสวยงามมากครับ เหรียญนี้ ตอนก่อนเลยนะครับตอนที่ รัชกาลที่9สวรรคตใหม่ๆราคาเหรียญนี้พุ่งไปที่ 3,000 3,500 เลยนะครับ แต่ราคาณปัจจุบันก็ อยู่ที่ 800 ถึง 1,000 บาทนะครับ ลองหาสะสมกันได้นะครับเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากเลยครับพ.ศ.ลึกครับพ.ศ. 2506 ครับพ.ศ. ลึกมากเลยนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงิน 75% เนื้อทองแดง 25% ครับ จำนวนการผลิต1 ล้านเหรียญ น้ำหนักอยู่ที่20 กรัมนะครับ เป็นเหรียญเดียวนะครับที่ไม่มี ระบุปีพ.ศ.นะครับ เป็นเหรียญที่มีความงดงามมากเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใด ต้องการจะหาเก็บไว้สะสมก็ หาเก็บกันได้เลยนะครับราคา 800 ถึง 1,000 บาทนะครับ แล้วแต่สภาพเหรียญนะครับ สำหรับราคานี้ก็ จะเป็นราคา ที่หาสะสมกันณปัจจุบันนะครับ แล้วแต่พ่อค้าแล้วก็ คนซื้อนะครับจะตกลงกันนะครับอยู่ที่สภาพของเหรียญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงนี้นะครับ โชคดีมีเงินใช้ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ